ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คือช่วงนี้นะคะดีแบบยุ่งมากเลยค่ะเพื่อนๆทำคลิปไปวันก่อนเนี่ยคือ ยังไงอ่ะต้องขอโทษลูกค้าด้วยมากๆเลยนะคะเพราะว่าที่ลงคลิปไปวันก่อนเนี่ยมันหมดไปแล้วคือ หลายๆชนิดเลยค่ะ แล้วก็ลูกค้ามีลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะค่ะแล้วก็อยากดูคลิปดูอะไรแบบนี้ค่ะเลยไม่มีเวลาได้ทำคลิปให้ดูเลยค่ะช่วงนี้ ตอนนี้ เริ่มจะมืดแล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะมีเวลาอยู่นิดนึงพาเพื่อนๆมาดู บอน ที่ว่าที่สวนมีนะคะตอนนี้แต่ว่าคือหลายต้นยังไม่พร้อมขายนะคะเพื่อนๆ หากว่า ถ้ามีพร้อมขายวันไหนเนี่ยดีจะทำคลิปให้ดูนะคะเพื่อนๆเผื่อ เพื่อนๆจะได้ดูกันแล้วก็สนใจตัวไหนก็ได้สอบถามเนี่ยค่ะ วันนี้เพิ่มแสงในกล้องหน่อยนะคะไม่รู้ว่ามันจะมองออกมายังไงตัวนี้นะคะเพื่อนๆพามาดูค่ะชายชนค่ะเพื่อนๆตอนนี้คือแบบ ชายชนนี่ คือแบบเป็นบอนที่ว่ากระแสมาแรงสุดๆเลยละค่ะเพื่อนๆตอนนี้ เนี่ยค่ะต้นนี้เป็นต้นแม่พันธุ์ของที่สวนนะคะเพื่อนๆคือดีกะว่าต้นนี้จะเลี้ยงให้เขาแบบ เป็นบอนกอใหญ่แล้วก็ทรงพุ่มเลยละค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เป็นบอนที่ว่าตอนนี้คือแบบ ไม่รู้จะบอกยังไงอะค่ะราคาต้นแค่กระจี๊ดเดียวนะคะราคาไปหลักพัน ไปนู่นเลยละค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเนี่ยค่ะ เขาเป็นบอนที่ว่าแบบป้ายสวยมากๆเลยค่ะชายชน แล้วก็ คือตอนนี้ที่สวนยังไม่พร้อมขายอยู่ หลายหลายชนิดเลยนะคะถ้ามีขายวันไหนจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูส่วนต้นนี้นะคะอันนี้ดีไม่ทราบชื่อนะคะเพื่อนๆไม่ บางทีบางตัวก็ เราได้มามันเป็นต้นเล็กอะค่ะ ที่ซื้อมาเขาก็บอกแบบบอนไม่ทราบชื่ออะไรแบบนี้ค่ะเราก็เอามาลุ้นสีเอา คือทำไปไม่ ปลูกไปไม่รู้รอดูแต่บอนเนี่ยพอเขากัดสีเขาจะสวยทุกต้นนะคะเพื่อนๆ อันนี้ม่านนางพิมพ์นะคะสีชมพู พอกระทบแสงตอนกลางคืนเนี่ยจะออก สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ มันจะเป็น เพชรพันล้านค่ะ ยังกัดสีไม่เต็มที่นะคะถ้าเขากัดสีเต็มที่จะเป็นทรงพุ่มสวยมากค่ะ แล้วก็ อันนี้ มันจะเป็นไก่เดชานะคะ เขาเริ่มกัดสีแล้วค่ะเม็ดสีก็จะเป็นสีชมพูคือตัวนี้มันจะคล้ายๆกับ ถ้าใครเลี้ยงบอนแนวนี้มันจะดูคล้ายๆกับ ไอ้ผีเสื้อสมุทรนะคะแต่ว่ามันคนละ เนี่ยสีกันนะคะ ไก่เดชานี่เม็ดสีของเขาจะอ่อนกว่านะคะเป็นสีชมพูอ่อนกว่าส่วนเหมือนไก่ไอ้ผีเสื้อสมุทรเนี่ยเขาจะเป็นสีชมพูเข้มออกม่วงอะค่ะ แล้วก็ นี่นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้ ฟลอริดาค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นต้นชำนะคะต้นชำของที่สวน เป็นกล้วยด่างค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้มันกำลังจะ มืดแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆเลยต้อง มีแสงมีอะไรหน่อย เนี่ยค่ะอันนี้เป็นผีเสื้อสมุทรนะคะมันจะออกแบบแนวชมพูม่วงๆอะค่ะ แล้วก็ ตัวนี้ เป็นไก่ราชาวดีนะคะเพื่อนๆเขายังกัดสีไม่เต็มที่เนี่ยค่ะเม็ดสีของเขาต้นนี้จะเป็นแม่พันธุ์ของที่สวนนะคะ ต้นนี้ยังไม่ขายนะคะเพื่อนๆมันใหญ่มากค่ะมันส่งลำบาก แล้วก็เนี่ยค่ะตัวนี้ดีได้มาตอนแรกกันไม่แน่ใจว่าจะเป็นบอนลูกไม้กาบหรือเปล่า น่าจะใช่อะค่ะพอเราเลี้ยงเนี่ยค่ะบางทีเขาซื้อคนที่ว่าเขาซื้อบอนลูกไม้มาค่ะเอามาลุ้นสี เรา พอเลี้ยงไปเลี้ยงไปเนี่ยบอนสีจะสวยสวยออกสีสวย เกือบทุกต้นแล้วค่ะมัน ร้อยเขากัดสีหน่อยนะคะแรกๆอาจจะเราอาจจะไม่เห็นสีมันอาจจะดูไม่ชัดหรอกค่ะแต่ว่า เลี้ยงไปเลี้ยงไปเนี่ยมันจะออกสวยทุกสีเลยละค่ะเพื่อนๆนี่ ที่สวน ไม่ค่อยได้ใช้เคมีไม่นะคะเพื่อนๆก็เลยเนี่ยไอตัวเนี้ยค่ะ มาแทะ มันจะเป็นตั๊กแตนนะคะวันก่อนเห็นแล้วตอนเช้า นี่ อันนี้คือ สีสะเกตนะคะเพื่อนๆใบใหญ่มาก แดงสดสวยมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะนี่ให้ดูเลยนะคะเพราะว่า คือกับ มือเนี่ยเขา ใบเหมือนที่เขาเรียกคนใต้ก็จะเรียกแบบใบเท่าถาดเลยแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นท้าววิรัมพนาศูนย์นะคะเพื่อนๆแต่ว่าท้าววิรัมพนาศูนย์นี่มันจะ ไม่ป้ายทุกใบนะคะเพื่อนๆ บางทีบางใบเขาก็ป้ายบางใบเขาก็ไม่ป้ายแบบนี้ค่ะมันจะมีแล้วก็บางอีกต้นหนึ่งนะคะที่ดีมีมันจะป้ายแดงเต็มใบเลยค่ะเพื่อนๆมันไม่แน่นอนนะคะใครซื้อเท้าใครเลี้ยงเท้าหิรัญพนาศูนย์เนี่ยต้องเข้าใจนะคะเพื่อนๆเพราะว่า คือ บางต้นบางใบเนี่ยเขาจะป้ายหมดแต่บางใบเนี่ยเขาจะ ไม่ค่อยมีตัวป้ายอะค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นบอนบ้านเรานะคะเพื่อนๆ เขาเรียกพญาจงอาง มันเป็นตระกูลอะโลคาเชียค่ะเพื่อนๆสวยเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะใครสนใจตัวนี้ก็มีนะคะที่สวนมีขายเป็นหัวนะคะตัวนี้ มันเป็นพญาจงอางอันนี้มันเป็นเหมือนเขาบอกเขาเรียกยังไงอ่ะ มันเป็นหน้ายาวอะค่ะเพื่อนๆมันจะคล้ายๆกับบอนแก้วหน้าม้าหรือว่าแก้วสารพัดนึกแบบนี้ค่ะ ส่วน ไม่รู้จะให้ดูอะไรอะค่ะวันนี้เพราะว่า ผ่านเข้ามาจะกลับบ้านพอดีอะค่ะเห็นก็เลยเข้ามาใน ที่ว่าโรงบอนนิดนึงอะค่ะอันนี้จะเป็นมนต์สวรรค์นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ สวยมากเหมือนกันค่ะตัวนี้คือแบบใบกลมนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ คือแบบ เห็นแล้วแบบ สวยมากๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะที่ว่าเพื่อนๆถามกันเข้ามาหลายคนเลยนะคะนี่คือซับบรรจงค่ะเพื่อนๆตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะที่สวนยังไม่มีแบ่งนะคะเพื่อนๆกำลัง ดี จะผ่าต้นนี้แต่ดีเสียดายอะค่ะ แล้วมันมีอีกหน่อนึงเล็กๆอะค่ะเลยขยายไว้ก่อนวันก่อนได้ ไม่กี่ชิ้นแล้วค่ะทำชิ้นใหญ่ๆหน่อยเผื่อมันจะ โตไวๆเดี๋ยวรอดูนะคะเพื่อนๆถ้ามันติดถ้ามัน ผ่าไว้ถ้ามันติดก็ได้ดูกัน แต่ถ้าไม่ได้ดูก็ถือว่ามันตายนะคะเพื่อนๆ ตามที่รู้กันนะคะ เพราะว่าบางทีเราก็ไม่ใช่มืออาชีพนะคะทำไป เลี้ยงไปทำไปแบบนี้ค่ะเลี้ยงเพื่อความสวยงาม อันนี้แสนคำแมนนะคะ เนี่ยค่ะป้ายสวยมากๆเลยล่ะค่ะเป็นตระกูลบอนป้ายเนี่ยค่ะมืดแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยววันนี้พามาดูแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยว วันหลังจะพามาดูใหม่นะคะพันไม้อื่นด้วยช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูเลยอะค่ะเพราะว่า เนี่ยค่ะมัน ลงต้นไม้แล้วก็ยุ่งๆหลายๆอย่างเลยค่ะเพื่อนๆลงต้นไม้ใหม่บ้างคือเปลี่ยนกระถางย้ายกระถางอะไรบ้างแบบนี้ค่ะชำบ้างชำกล้วยอะไรบ้างเยอะแยะเลยค่ะ เนี่ยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ที่สอบถามกันเข้ามานะคะเพื่อนๆแล้วก็ ขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณจากใจเลยค่ะสวนเล็กๆ เดี๋ยววันหลังจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูใหม่นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ